สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ปี42นะครับรุ่นวทบ44เนื้อเงินนะครับเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้ก็มีด้วยกันหลายเนื้อด้วยกันนะเพื่อนๆเนื้อทองคำเนื้อทองแดงเนื้อเงินเนื้อผงนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเนื้อเงินตอก3โค้ดนะครับเพื่อนๆดูด้านหน้าด้านหลังเลยครับผิวพรรณ นะครับสวยเก่าเก็บเลยครับพระติดรางวัลมาด้วยเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะตอกโค้ดนะครับว่าวตกแล้วก็เป็นโค้ดตอก เป็นเนื้อเงินเก๊มีนะครับเพื่อนๆดูกันให้ดี นะครับปัจจุบันมีเก๊ออกมา แล้วนะครับ ก็มีไม่ตอกโค้ดนะครับ เพื่อนๆดูกันให้ดีโค้ดต้องเป็นโค้ดตอกนะครับ ถ้าสวยๆแบบนี้ก็หลายพันบาทนะครับเพื่อนๆลองมาดูด้านหน้ากันนิดนึงเพื่อนๆพระสภาพคมเลยนะครับ เนื้อเงินผิว ไม่โดนออกไซด์นะครับ ก็สภาพจะสวยแบบนี้สำหรับบางองค์ที่โดนออกไซด์ ก็จะดำจะคล้ำนะครับสำหรับพระองค์นี้ก็เป็นพระที่ สภาพ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เพื่อนๆลองดูนะครับ จะเห็นเส้นขนแมวต่างๆตามพื้นเหรียญ เดี๋ยวผมจะสไลด์ให้ดูนะครับ จะมีการตอกหมายเลข อยู่ด้านล่างนี้นะครับเป็นโค้ดตอกนะครับเพื่อนๆ ถ้าพบถ้าเจอไม่มีโค้ดนี่อย่าเช่าเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ด้วยกล้องนะครับ เพื่อนๆลองดูใบหน้าของหลวงพ่อ ชัดเจนนะครับ การปั๊มนะครับ เส้นขนแมวรายละเอียด จะต้องคมชัด เส้นหน้าผาก ดูใบหน้านะครับจำใบหน้าให้ดีเวลาเล่นพระนะครับ ถ้าหน้าไม่ใช่ก็วางไปเลยครับเพื่อนๆ ดูรายละเอียดตรงพื้นเหรียญ นะครับผมจะค่อยๆสไลด์ให้ดูนะครับ เหรียญแท้เป็นเนื้อเงินรายละเอียด โลหะเนี่ยเนื้อเงินเป็นโลหะที่อ่อนเวลาปั๊มมาปุ๊บเนี่ย เส้นริ้วต่างๆเส้นเสี้ยนต่างๆเส้นขนแมวต่างๆต้องคมชัดนะครับเพื่อนๆถ้าพบถ้าเจอกันก็ดูกันให้ดีปัจจุบันมีเก๊ นะครับ แสงจะสะท้อนมากเนื่องจากเป็นเนื้อเงินนะครับเพื่อนๆลองดูที่พื้นเหรียญ เราจะเห็นรายละเอียดของเส้นขนแมว นะครับ ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับ ลองมาดูด้านหลังกันอีกนิดหนึ่ง ดูใบหน้าของพระพุทธนะครับ ด้านหลังพระศพคมๆถ้าพบถ้าเจอไม่มีโค้ด ก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าเช่าเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวผมใช้ดูหูเหรียญ ลักษณะของหูเหรียญ นะครับ ไม่เจาะนะครับเพื่อนๆ ถ้าพบถ้าเจอดูกันให้ดี ราคาสวยๆก็หลายพันบาทนะครับ สำหรับหลวงพ่อรวยวัดตะโกเนื้อเงินรุ่นวทบ44นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามนะครับขอบคุณครับ